1. New Move Eye Human Sensor บริษัท Mitsubishi Electric Consumer Product ประเทศไทยจำกัด บริษัทได้พัฒนาเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น New Move Eye Human Sensor จึงถูกพัฒนาโดยได้นำนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น โดยการใช้ระบบเซ็นเซอร์ด้วยรังสีอินฟราเรดที่มากถึง 8 Element ตรวจวัดทั้งอุณหภูมิและความเคลื่อนไหวได้ละเอียดแม่นยำในแบบ 3 มิติ พร้อมทั้งระบบควบคุมอัจฉริยะ ประมวลผลออกมาเป็นพื้นที่ความร้อนได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังลดการใช้พลังงานสูญเปล่าให้น้อยลง จากผลการทดสอบเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น New Move Eye Human Sensor พบว่าสามารถประหยัดพลังงานได้กว่า 1,200 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี หรือคิดเป็น 45.9 เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพขั้นต่ำตามมาตรฐานการผลิตอุตสาหกรรม มอก. 2134-2553 และสามารถประหยัดพลังงานได้กว่า 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง เมื่อเทียบกับเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่นที่ไม่มีเซ็นเซอร์ หากใช้ระบบ Absence Mode ร่วมด้วย จะทำให้ประหยัดพลังงานได้กว่า 1,200 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี เมื่อพบว่าไม่มีคนใช้งานเป็นเวลา 1 ชั่วโมง จากเวลาใช้งานปกติใน 8 ชั่วโมง